แล้ววันนี้ผมก็นะครับอยู่ป่าเช่นเคยนะครับ เราก็ตื่นตอนเช้ามาเราก็มาล้างหน้านะครับ ล้างหน้าแปรงฟันอะไรต่างๆนะครับ ล้างหน้าแปรงฟันนะครับ ใช้ชีวิตนะอยู่กับธรรมชาติเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่ล้างหน้าแปรงฟันอะไรเสร็จนะครับ เดี๋ยวผมค่อยไปปฏิบัติงานนะครับ ปฏิบัติงานเสร็จก็ เดี๋ยวค่อยจะมีภารกิจต่อไปนะครับ เดี๋ยวค่อย ติดตามนะครับนะรับชมกันว่าผมจะทำ คลิปแนวไหนนะครับ วันนี้นะเดี๋ยววันนี้น่าจะ ลงคลองนะครับ ก็ใช้ชีวิตอยู่ในคลอง เดี๋ยวจะให้เจ้าอ้วนนะพาเจ้าอ้วนมารับประทานอาหารดูในน้ำลองดูนะครับนะ โอเคนะไปกัน เดี๋ยวเราจะไปปฏิบัติงานก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาถ่ายทำนะครับ เกี่ยวกับคลิปนะเดี๋ยวงาน เสร็จเดี๋ยวค่อยมาใหม่นะครับไปทำงานก่อน ไม่น่าไปเยอะเลยอ้วนเอ้ยฟื้นขึ้นมาอ้วน นะครับเราก็จะมาสาธิตนะครับเมื่อเกิดเสียชีวิตนะครับกระทันหันอยู่ในบริเวณป่าไม่มีวัดนะครับ เราจะเผายังไงนะครับนะเราก็จะเผาตามธรรมชาติเลยตามวิถีบ้านๆเลยหาไม้ข่มเหงมาเยอะๆนะไม้เยอะๆเลยนะครับ เราก็เอามา ทับถมไว้ จากนั้นนะครับเราก็นำน้ำใส่กะลามะพร้าวนะครับ มาตั้งไว้แบบนี้นะครับ อาหารเขาทุกอย่างให้เขาแล้วเขาก็จะได้ไปกินอยู่โลกที่3นะครับมีอะไรบ้างนะครับนะมีธูปนะครับธูปแล้วก็อาหารน้ำนะครับ ใส่กะลามะพร้าวแล้วก็คล้ายๆว่าดอกไม้นะครับ มาไว้บูชาวิญญาณเจ้าอ้วนนะครับ เมื่อเจ้าอ้วนนะได้ถูกเผาไปแล้วนะครับ วิญญาณก็จะนะครับได้กินอาหารกินน้ำนะครับ แล้วก็ได้มีดอกไม้นะครับ เล่นอยู่ในสวนดอกไม้สวยๆเอาน้ำมาลูบหน้านะครับ เมื่อน้ำมาลูบหน้าแบบนี้นะครับ สั่งลาครั้งสุดท้ายเขาเรียกนะเมื่อสั่งลาครั้งสุดท้าย เราก็จะเริ่มทำการสวดมนต์นะครับสวดมนต์ไม่ได้นองลามโนราทอดไข่ทอดอะไรไฟใหม่น้ำมันหมูนะครับ <laughs> นะหลังจากสวดเสร็จนะครับ ก็จะทำการเผา นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเผาไม่ไหม้นะครับ มีคนมีวิชาอาคมนะครับ เราก็จะทำการฝังไปเลยนะฝังไปเลยนะครับ ฝังไม่สาธิตก่อนแป๊บนึงสาธิตก่อน ฝังเลยนะครับ เราจะฝังเลยนะครับ เราก็จะเอาดินขึ้นมาใส่เยอะๆนะครับ ใส่เยอะๆนะใส่เยอะๆเลยนะครับ เอาดินขึ้นมา อ้าวนี่คือวิถีนักรบนะครับ เมื่อเขาเกิดสงครามนะครับ เมื่อมีการผิดพลาดขึ้นมานะครับ เราจะทำยังไงนะก็ ไม่เผาก็ฝังนะครับ มีอยู่2อย่างนะครับ แต่ส่วนมากเขาจะฝังเลยนะครับ ฝังนะฝังเด็ดเสร็จเรียบร้อย แล้วก็เอา ดอกไม้ต้นไม้มาปลูกนะครับ เมื่อเอาต้นไม้มาปลูกนะครับ ให้มันขึ้นแบบนี้นะครับ อาหารของหวานของข้าวหรือว่าธูปต่างๆเขาก็จะปักไว้ให้นะครับ นี่คือวิถีนะครับของผู้ที่จากไปนะครับเขาก็จะทำแบบนี้กันนะครับนะโอเค อันเป็นเสร็จสิ้นนะ <laughs> โอเค ลุก ลุกมา เอ้ย <laughs> นะครับหวัดดีเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเอาชีวิตรอดในป่านะครับ โดยที่นะครับหลายๆคนนะถ้าอยากผจญภัยในป่านะครับ แค่คุณมีนี่นะครับ แก๊ส นะครับแก๊สแล้วก็ที่หัวแก๊สนะครับ มีแค่นี้นะครับก็สามารถเดินป่าได้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาดำรงชีพในป่านะครับ โดยการต้ม ก๋วยเตี๋ยว นะครับก๋วยเตี๋ยวมายังไงนะครับ นี่มาจากแนวหลังนะครับ ผมก็พกติดกระเป๋ามาวันนี้ก็จะมานะครับใช้ชีวิตอยู่ในป่านะครับ กับเจ้าอ้วนนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูวิถีนะครับ ว่าการที่เรามีแก๊สนะสามารถ นำไปใช้ได้นะครับ การดำรงชีพในป่านะครับ แค่มีแก๊สกระป๋องนะครับพกไปมันไม่ได้หนักนะครับ และมันใช้ได้สารพัดประโยชน์นะครับ วันนี้ก็จะสาธิตให้ดูนะครับ วิธีการใช้ชีวิตอยู่ในป่านะครับนะวันนี้ก็ เดี๋ยวจะต้มมาม่า ต้มก๋วยเตี๋ยวนะครับ ให้เพื่อนๆได้ ดูกันนะครับ เป็นบรรยากาศนะครับ อยู่ข้างคลองนะครับ ตอนนี้นี่ นะครับ เป็นข้างคลองนะครับ เป็นบรรยากาศที่ดีนะครับ บรรยากาศน่าเล่นน้ำนะครับ น้ำใสนะครับ ใจจริงด้วยนะครับนะโอเคนะหลังจากนี้ก็เราก็จะมาต้มกันก่อนนะครับ อันดับแรกเราก็จะมาเปิดแก๊สก่อน นะครับนะผมก็จะมาให้ดูนะครับ หัวแก๊สเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ทั้งหมดนี้มีมูลค่า100 กว่าบาทนะครับ เมื่อเราเดินป่าเราไปหาซื้อได้สั่งใน Lazada อะไรก็ได้นะครับ100 กว่าบาทนะครับ ผมก็จะมาเสียบใส่นะครับ เสียบปุ๊บ ครับหลังจากที่ ต๊อกแต๊กมันเสียนะครับ ตามจริงมันกดนี่มันก็จะติดเลยนะครับ ผมก็จะหมุนนี่ เห็นไหมครับ นี่เราสามารถต้มกาแฟหรือว่าต้ม น้ำอะไรได้หมดนะครับ หุงข้าวหุงน้ำหุงหาอาหารได้นะครับ วันนี้ผมก็จะมา ต้มก๋วยเตี๋ยวนะครับ จากนั้นเราก็ ใส่น้ำ ปั๊บโอ้
ไปปองหรือของรักกัน
พอใส่น้ำก็รอให้น้ำเดือดนะครับรอให้น้ำเดือดหรือไม่ก็เราก็ใส่เส้นไปเลยนะครับ นี่เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับสำเร็จรูปนะ ใส่เลย สำหรับเครื่องปรุงเราใส่ทีหลังก็ได้นะ นี่คือการดำรงชีพนะครับอันนี้ผมจะมาบอกวิธีนะครับการที่เราจะหาจัดอุปกรณ์นะครับการเดินป่าอะไรต่างๆนะครับนี่สิ่งที่ขาดนะครับไม่ได้เลยนะครับนี่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่สามารถไปดำรงชีพในป่าเช่น ก่อไฟนะครับเวลาฝนเวลาอะไรต่างๆนะครับมันเป็นภูมิประเทศที่ลำบากนะครับเราก็ต้องหาแก๊สไฟนะครับนี่คือการแนะนำนะครับนะแนะนำเลยนะครับไม่ได้โฆษณานะครับแต่เป็นการ แนะนำนะครับใครที่จะผจญภัยในป่านะครับ น้ำเริ่มเดือดแล้วเดือดแล้วนะครับเดือดแล้วนะเดือดแล้วก็เราก็จะเอาใส่พอประมาณนะครับมาดูเลย นี่ เห็นไหมครับพอเดือดแล้วเราก็ จะเริ่มทำการปิดแก๊สนะครับ เห็นไหมครับ นะเห็นไหมครับนะการที่เราดำรงชีพในป่านะครับเราไม่ จำเป็นต้องใช้แก๊สมากมายนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่หลายวันหรือว่าหลงป่าอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเกิดว่าเราเตรียมตัวนะครับให้พร้อมการผจญภัยนะครับแต่ว่าเมื่อเราผจญภัยแล้วเราไม่รู้หรอกว่าเราจะหลงป่าหรือเปล่านะครับในป่าดงดิบป่าอะไรก็แล้วแต่นะครับเมื่อเราเข้าไปในป่าแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราหา อุปกรณ์ไปด้วยนะครับการเดินป่านะครับเป็นสิ่งที่ช่วยเราได้เล็กๆน้อยๆนะครับมันก็ดีกว่าการที่เราจะไปหาฟืนหาอะไรก่อไฟในป่านะครับบางทีมันก็จะเป็นการที่แบบ คล้ายๆถ้าเกิดว่าเป็น ชุดลาดตระเวนเหมือนกันนะชุดลาดตระเวนการปฏิบัติงานเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าใช้แก๊สมันก็จะไม่มีควันนะครับแล้วก็ไม่ทิ้งหลักฐานด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าการผจญภัยนะครับประชาชนทั่วไปนะครับก็แนะนำนะครับให้หาหัวแก๊สหรือแก๊สไปผจญภัยในป่านะครับมันเป็นการที่ใช้การดำรงชีพในป่าได้ง่ายนะครับนะนี่คือเป็นการแนะนำนะครับนะการที่เราจะไปหาฟืนหาอะไรมันก็ลำบากใช่ไหมล่ะเมื่อเวลาฝนตกนะครับก็ เป็นช่วงฤดูกาลเหมือนกันว่าใครจะเข้าป่าในช่วงไหนนะครับคือนี่การเป็นการแนะนำนะครับมานะหลังจากที่เดือดเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะใส่เครื่องปรุงของก๋วยเตี๋ยว เราใส่เลย แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้กินข้าวเช้า อันนี้คือน้ำซุปนะครับน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะ ก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปนะครับนี่ ก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปที่ จากแนวหลังนะครับส่งมาให้นะก็ได้ ง่ายสะดวกแก่การดำรงชีพในป่านะครับ เวลาหิวก็สามารถต้มนะครับนะซดน้ำร้อนๆนะสบายๆแซ่บๆนะในวันนี้ผมก็ มาทำคลิปนะครับ ข้างตลิ่งริมน้ำนะครับ กับเจ้าอ้วนเจ้าอ้วนก็หิวแล้วนะครับ อาหารของเจ้าอ้วนก็จะมีข้าวต้มนะครับข้าวต้มไก่นะครับ ของเจ้าอ้วนนี่ แล้วก็ไข่นะครับไข่ส่วนของผมก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวนะของเจ้าอ้วนก็จะดีหน่อยนะครับ ตอนนี้เขาก็เปิดพัดลมแบบสบายเลยนะ สบายแล้วตอนนี้ นะครับก๋วยเตี๋ยวของเราก็ เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ พร้อมรับประทานนะ ดูครับมาดูเส้น มานะครับ มาดูเส้นมา นี่นะครับ เส้นก๋วยเตี๋ยวร้อนๆนะพร้อมรับประทานในป่านะครับ ตามภูมิประเทศนะ เวลาเราผจญภัยในป่านี่โอ้โหเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยฮะ มันแซ่บอีหลี อ้าวก็ถึงเวลานะ หลังจากเราทำอาหารเสร็จแล้ว ก็จะรับประทานเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเจ้าอ้วนตอนนี้ก็หิวแล้วนะ อ้าวก็เป็นการถึงเวลานะครับ หลังจากที่เราไปหานะครับ ภาชนะจากภูมิประเทศนะ เป็นกระถางดอกไม้เป็นถ้วยชามนะครับ ภาชนะให้เจ้าอ้วนนะก็จะรับประทานพร้อม ๆ กันเลยนะครับ เราก็จะมารับประทานอาหารกลางป่าให้ดูกัน นะครับ มาอ้วน ส่วนเจ้าอ้วนนี่ก็เป็น ข้าวต้มไก่นะครับ ใส่ไข่ ใส่ไข่ด้วยไข่ลวกไข่ลวกนะ อ้วน มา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 กินพร้อมกันเร็วอ้วนลุกมา อ้าวก็ถึงเวลารับประทานอาหารนะครับ ร้อน
โอ้โหขี้เกียจที่ไหว
มันก็จะเกินไปจะนอนกินเลยหรือ โหดโพ่ มากินแข่งกันใครจะหมดก่อนกันมา กินแข่งกันแล้ว โอ้
ด้วยอ้วนด้วย
เป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากนะ ให้ดูบรรยากาศกับทางน้ำไหลนะครับ บรรยากาศ นะทางน้ำไหล ใครไปใครมานี่ไม่เห่าหรอก ไม่สนใจด้วยซ้ำ แต่กินแล้วก็นอนอย่างเดียว เกิดมาเป็นลูกคุณหนูนี่มันสุดยอด สบาย สบายปานหมา ใครหมดก่อน แสดงว่าเป็นคนชนะ เอาเฮ้ย ของมึงยังไม่หมดนี่ นี่ของมึงยังไม่หมด มึงอย่าโกงกู นี่ กูเห็นอยู่ นี่ กิน ของกูหมดก่อนมึงอ่ะ และแล้วผมก็ชนะเจ้าอ้วนนะครับนะการที่เรามากินอาหารแข่งกันกับเจ้าอ้วน นะก็จบลงนะครับนะหลังจากที่เราผจญภัย ตอนนี้ก็ ร้อนมากนะแล้วก็มารับประทานอาหาร 11 โมงเช้าแล้วนะครับข้าวเช้านะครับข้าวเช้าของผมก็ ให้เจ้าอ้วนไปนะครับนะอันนี้ก็เป็นการแนะนำนะครับเป็นการแนะนำวิถีใช้ชีวิตอยู่ในป่านะครับ ผมก็จะให้ดูถ้วยสแตนเลสนะครับข้าง เห็นไหมครับไม่มีเลี้ยวรอยในการไหม้นะครับเมื่อเราสามารถ ทำไปเป็นหม้อนะครับอเนกประสงค์ได้นะครับเมื่อเราจะไปหุงหาอาหารเราก็แค่ง่ายๆนะครับสิ่งของพวกนี้นะครับมันจำเป็นในการเวลาเราเดินป่าใหม่ๆนะครับก็ลองไปทำดูนะครับใครที่ชอบผจญภัยชอบเดินป่านะครับนะนี่ก็แนะนำเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่แหละนะครับนะวิถีชีวิตการอยู่ป่านะครับอยู่ภูเขาอะไรต่างๆก็แล้วแต่อยู่กับธรรมชาตินะครับเมื่อก่อน ช่วงที่ผมอยู่บ้านนะครับผมใช้ชีวิตอยู่ในป่าผมก็ไปผจญภัยในป่ากับ เพื่อนๆหรือว่าผมไปคนเดียวนะครับแต่ไม่แนะนำนะครับการไปคนเดียวนะครับการไปผจญภัยในป่านะครับบางทีไปโดนป่าปิดแบบนี้นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับสื่อจิตวิญญาณอาถรรพ์ต่างๆสิ่งที่เหนือธรรมชาติสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับนะมันก็จะอาจจะมีนะครับเรื่อง ที่ไม่คาดฝันไม่คาดคิดนะครับหรือมีเหตุบังเอิญต่างๆที่เราประสบพบเจอนะครับสิ่งที่เราไม่อยากจะเจอนะครับเกี่ยวกับป่านะครับป่าทุกพื้นที่ทุกพื้นป่านะครับมันมีเจ้าที่เจ้าทางหมดนะครับให้จำเอาไว้นะครับเวลาเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เวลาเราจะนอนจะหลับจะกินจะอยู่อะไรก็แล้วแต่ให้ขอเจ้าที่ก่อนนะครับทุกพื้นป่านะครับจงจำเอาไว้ว่ามีเจ้าที่หมดนะครับนะการอยู่ป่าก็ไม่ต้องไปคนเดียวนะครับไปผจญภัยอะไรต่างๆนะครับหรือวันว่างๆนะครับหรือ ใครที่อยากจะไปเที่ยวนะครับป่าภูเขานะครับตามรอยตะเข็บชายแดนนะครับชายแดนไทยลาวเขมรนะครับผมก็พอรู้เส้นทางนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันวันหลังนะครับเดี๋ยวผมจะไปทำไปเดินป่าเหมือนพี่ พี่อะไรนะ พี่โจโฉนะครับ แล้วก็แลมโบ้พาลุยแบบนี้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มเหสวนแบบนี้นะครับ ที่เขาทำนั่นก็เป็นตัวอย่างนะครับ ที่ผมอยากจะไปทำแบบนั้นนะครับ เพราะว่าผมก็มีประสบการณ์นะครับ ตามจริงอะผมเดินภูเขาก่อนหน้านั้นอีกนะครับ เดินภูเขาก่อน พี่โจโฉด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าในห้องนั้นคือผมยังไม่ได้รู้จักโซเชียลแพลตฟอร์มต่างๆทำช่องเกี่ยวกับสื่อนะครับ ผมทำไม่เป็นเมื่อก่อน ผมเดินป่ามาก่อนนะครับ ผมเดินป่ามาตั้งแต่อายุ 10 กว่าปีนะครับ 10 กว่าปีผมเดินป่าแล้วนะตอนนี้ผมก็ 37 นะครับ 37 ปี ตอนนี้ผมก็ยังเดินป่าอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ประสบการณ์เรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับป่านะครับ เรื่องราวต่างๆ ที่ผมผจญภัยนะครับนะวันหลังค่อย จะให้เพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวจะเป็นไกด์นำทางนะครับ ไปเที่ยวนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับนะก็ค่อยว่ากันใหม่นะครับ คลิปนี้ก็นะไม่มีอะไรมากมาสาธิตนะครับ การใช้ชีวิตอยู่ในป่านะครับ การ ดำรงชีพในป่าด้วยแก๊สกระป๋องนะครับ ก็เป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่มันมีประโยชน์นะครับ ถ้าเกิดว่ามีสิ่งของพวกนี้นะครับ เราไปเดินป่านะครับ มันจะช่วยเราได้เยอะนะครับ ดีกว่าจะไปหาฟืนหาอะไรมันเปียกน้ำมันก็ก่อลำบากนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากจะท้าทายนะครับ ก็ไปใช้นะครับฝีมือของตัวเองนะครับ มันจะมีรสชาติในการเดินป่าการใช้ชีวิตในป่ามากกว่านี้นะครับ แต่นี่คือนะครับเป็นสิ่งที่นะครับจำเป็นต้องหานะครับสำหรับคนที่ไม่เคยเดินป่านะครับ คนที่ไม่เคยตั้งแคมป์ไปผจญภัยในป่าต่างๆ ก็มาแนะนำแก๊สกระป๋องกับหัวแก๊สแล้วก็ ถ้วยสแตนเลสหนึ่งใบแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็อาหารนะครับเป็นของ ที่สำเร็จรูปนะครับ เรานำเข้าไปในป่า เราก็สามารถนะครับดำรงชีพได้นะครับนะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ ถ่ายทอดอะไรให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ วันนี้ก็มาผจญภัยนะครับ การหุงหาอาหารนะครับกับเจ้าอ้วนเหมือนเดิมนะครับ เช่นเคย หลังจากนี้ผมก็จะ ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ปฏิบัติงานนะครับ คุ้มครองพื้นที่ให้ปลอดภัยเช่นเคยนะครับเรื่องไหนนะครับที่เกิดว่า ทำให้เพื่อนๆไม่สบายใจก็ขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับนะคลิปหน้าคลิปอื่นนะครับใครมีความคิดเห็นต่างๆ ก็พิมพ์สอบถามเข้ามาได้นะครับ เรื่องราวต่างๆ บางที สิ่งที่ผมรู้เดี๋ยวผมจะบอกนะครับสิ่งที่ผมไม่รู้ ผมก็จะบอกว่าไม่รู้นะครับนะโอเคนะครับก็ขอบคุณที่รับฟังรับชมจนจบนะครับนะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ความเจริญตลอดไปนะครับไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ไม่จนนะครับขอให้มีความสุขมากๆคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับสวัสดีครับ